สวัสดีค่ะ น้องอชิเคลื่อนไหวถึงมิย่าหลังมีข่าวลือเลิก เป็นอีกหนึ่งคู่รักวัยรุ่นที่หลายคนชื่นชอบมากเลยค่ะสำหรับคู่ของน้องอชิ อชิรวัฒน์ ลูกชายของพระเอกหนุ่มฟลุ๊คเกริกพล และน้องมิย่า พิชชาทองเจือ ลูกสาวของพระเอกหนุ่มพีททองเจือ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันรัวๆ ก่อนจะมีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้วหรือเปล่า เพราะวันเกิดฝ่ายหญิงก็ไม่เห็นฝ่ายชายเลย ล่าสุดก็ทำแฟนๆของน้องอชิมิย่าใจชื้น หลังโพสต์ล่าสุดของน้องมิย่า มีน้องอชิเข้ามากดไลค์ด้วย ท่ามกลางแฟนๆที่บอกเลยค่ะว่า เย่น้องอชิมากดไลค์รูปมิย่าแล้ว นอกจากนี้รูปในอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็ยังเป็นรูปคู่ด้วย ส่วนจะรักหรือเลิกกันนั้นก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาตอบด้วยตัวเองแล้วค่ะ เพราะเรื่องราวความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก อาจจะมีรักเลิกหรือสัมพันธ์ที่อธิบายยาก ฉะนั้นจะต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองและอย่าเชื่อเพียงข่าวลือเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ